STARBUCKS Reserve S-CURVE ของยักษ์เงือกเขียว ถือเป็นกรณีศึกษาในการสร้าง Limited Platform ที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับยักษ์เงือกเขียวอย่าง STARBUCKS กับการผุดร้านกาแฟโมเดลใหม่ล่าสุดในชื่อ STARBUCKS Reserve Experience Store ที่มาพร้อมกับโลโก้ใหม่สุดเรียบหรู ฉีกแนวไปจากเดิม การขยับปรับตัวของ STARBUCKS ในครั้งนี้ถือเป็นการพลิกโฉมครั้งสำคัญ เพื่อสร้าง S-CURVE ตัวใหม่ รับมือกับแรงแข่งรอบด้าน โดยมีเป้าหมายเพื่อยกระดับแบรนด์ให้เป็นซูเปอร์พรีเมียม ทั้งยังเป็นการเสริมทัพธุรกิจร้านกาแฟของ STARBUCKS ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นด้วย หากจะกล่าวว่า STARBUCKS คือผู้จุดพลุวัฒนธรรมการดื่มกาแฟในเมืองไทยก็คงจะไม่ผิด โดยการนำเอาวัฒนธรรมการดื่มด่ำรสชาติกาแฟ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เข้ามาสร้างประสบการณ์ใหม่ที่แตกต่างผ่านแนวคิด Third Place ที่สร้างสัมผัสในทุกๆจุดจากกลิ่นและรสชาติอันเย้ายวนของกาแฟคั่วบดคุณภาพ รวมถึงสร้างบรรยากาศร้านด้วยการตกแต่งที่ดูสบายและมีดีไซน์ จนกระทั่งสามารถแจ้งเกิดตลาดร้านกาแฟพรีเมียม ไม่เพียงเท่านั้น ยังทำให้ชื่อของ STARBUCKS ครองใจคอกาแฟและกลายเป็นผู้นำตลาดร้านกาแฟพรีเมียมในเมืองไทยมาจนถึงปัจจุบัน หลายคนคงแปลกใจว่าแล้วทำไมแบรนด์ที่มีจุดยืนทางการตลาดที่แข็งแกร่งอย่าง STARBUCKS และครองใจคอกาแฟอย่างเหนียวแน่น จึงต้องสร้าง Limited Platform ด้วยการเปิด STARBUCKS Reserve Experience Store นั่นก็เป็นเพราะ STARBUCKS ตระหนักดีว่าการอาศัยแค่จุดขายเดิมๆ รวมถึงคุณภาพมาตรฐานกาแฟ ที่มีรสชาติเหมือนกันทุกแก้ว นั้นอาจไม่เพียงพอในยุคที่การแข่งขันของธุรกิจร้านกาแฟพรีเมียมทวีความดุเดือด ทั้งจากการที่ผู้เล่นในตลาดเดินหน้าเปิดร้านแบรนด์กาแฟพรีเมียมเพิ่มขึ้น รวมถึงแรงบีบจากกระแสความนิยมที่สูงขึ้นของเครื่องชงกาแฟคั่วบดที่มาพร้อมกับกาแฟแคปซูลอย่าง เนสเพรสโซ่ เมื่อผนวกกับพฤติกรรมผู้บริโภคยุคใหม่ที่มีความต้องการเปลี่ยนไป โดยเริ่มหันมาใช้ชีวิตช้าลง และให้คุณค่ากับการใช้เวลาดื่มด่ำรสชาติของกาแฟในแบบต่างๆมากขึ้น รวมไปถึงต้องการความพิเศษไม่ธรรมดา และสนใจเลือกแหล่งที่มาของเมล็ดกาแฟ และวิธีการชงสด เพื่อให้ได้กาแฟที่แตกต่างไปตามบุคลิกลักษณะ ทั้งหมดจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ STARBUCKS ต้องเริ่มมองหาแนวทางใหม่ๆ เพื่อที่จะสร้างการเติบโตให้กับตัวเองอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม ด้วยตำแหน่งทางการตลาดที่ถูกวางไว้ในระดับพรีเมียม ทำให้กลายเป็นข้อจำกัดสำคัญที่ STARBUCKS จะขยายฐานลงมาเล่นในตลาดร้านกาแฟระดับกลาง และแมส ซึ่งว่ากันว่ามีมูลค่าตลาดประมาณ เก้าพัน ล้านบาท ซึ่งสูงพอๆกับตลาดพรีเมียมเลยทีเดียว ดังนั้น ทางออกเดียวของ STARBUCKS ก็คือ การรุกเจาะตลาดระดับไฮเอนด์ในกลุ่มที่ชื่นชอบกาแฟหายากให้ได้ เพราะเป็นตลาดที่มีการเติบโตสูงขึ้นเรื่อยๆ และยังไม่มีคู่แข่งมากนัก แต่โจทย์ที่ยากกว่านั้นก็คือ การจะเข้าไปปักธงในตลาดกลุ่มนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย สำหรับแบรนด์ร้านกาแฟพรีเมียมแห่งนี้เช่นกัน เนื่องจากผู้บริโภคส่วนใหญ่ยังติดอยู่กับภาพลักษณ์เดิมๆของ STARBUCKS นั่นเอง Limited Platform จึงกลายเป็นเครื่องมือที่เข้ามาตอบโจทย์ทั้งหมด และเป็นที่มาของการลงทุนเปิดร้าน STARBUCKS Reserve Experience Store ในครั้งนี้ สุมนพิน โชติกะภุกนะ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและสื่อสารองค์กรบริษัท STARBUCKS คอฟฟี่ ประเทศไทย จำกัด อธิบายภาพของการเปิด STARBUCKS Reserve Experience Store ว่า บริษัทเริ่มชิมลางให้บริการกาแฟ Reserve หรือกาแฟหายาก ทั้งแบบเมล็ดและแบบชงสด ณ สาขาหลังสวนเป็นแห่งแรก ด้วยการเปิดมุมกาแฟเล็กๆ ที่เรียกว่า STARBUCKS Reserve Bar เอาใจผู้ที่ชื่นชอบกาแฟดำ ด้วยกรรมวิธีการชงกาแฟเฉพาะบุคคลด้วยเครื่องชงแบบ Pour Over Cone ผลปรากฏว่าได้รับการตอบรับจากกลุ่มลูกค้าเป็นอย่างดี จึงได้ขยาย STARBUCKS Reserve Bar เพิ่มขึ้นจนปัจจุบันครอบคลุมถึง สิบห้า สาขาในทำเลใจกลางเมือง พร้อมทั้งเดินหน้าต่อยอดแนวคิดนี้สู่ร้าน STARBUCKS Reserve Experience Store อย่างเต็มรูปแบบเป็นแห่งแรกในไทยที่ศูนย์การค้าเกษรพลาซ่า เมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ในการออกแบบร้านกาแฟโมเดลใหม่นี้ จะฉีกแนวจากรูปแบบร้าน STARBUCKS เดิมอย่างสิ้นเชิง โดยเบื้องหลังของความหอมกรุ่นของเมล็ดกาแฟพันธุ์หายาก STARBUCKS จะเป็นผู้รับจากแหล่งเพาะปลูกแบบ Single Origin จากทั่วโลก ซึ่งมีจำนวนจำกัด โดยแต่ละปีจะมีกาแฟ STARBUCKS Reserve เพียง สิบเจ็ด ชนิด วางจำหน่ายให้คอกาแฟได้ดื่มด่ำความพิเศษเท่านั้น และบางชนิดอาจมีวางจำหน่ายเพียงครั้งเดียวและไม่มีจำหน่ายอีกเลย ไม่เพียงแค่นั้น ร้านใหม่นี้ยังเพิ่มความพิเศษให้ลูกค้ายิ่งขึ้นด้วย ศาสตร์และศิลปะการชง ผ่านเครื่องชงกาแฟหลายรูปแบบ ที่ให้รสชาติแตกต่างกันไป พร้อมนำเครื่องชงกาแฟแบบไฮบริด ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าเครื่องที่ STARBUCKS มีในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก โดยมี Coffee Master ที่มีความเชี่ยวชาญด้านกาแฟเป็นผู้ชงกาแฟแก้วพิเศษ พร้อมให้คำแนะนำกับลูกค้าอย่างใกล้ชิด แม้ว่า STARBUCKS จะมีจุดยืนในการเป็นร้านกาแฟที่มุ่งให้ทั้งรสชาติและประสบการณ์การดื่มกาแฟหรูหรามีสไตล์แก่ลูกค้าอยู่แล้ว ซึ่งดูจะได้ผลดีจนทำให้ปัจจุบันการดื่มกาแฟกลายเป็นแฟชั่นอย่างหนึ่งไปแล้ว แต่เหมือนว่าตัวแบรนด์เองจะยังไม่พอใจเพียงแค่นี้ ซึ่งเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจครั้งสำคัญ ต้องมองย้อนกลับไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว โฮเวิร์ด ชูลส์ ซี อี โอ ของ STARBUCKS กล่าวตอนหนึ่งระหว่างวันเปิดสาขาแรกในซีแอตเทิลว่า Reserve Cafes จะเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่สำหรับ STARBUCKS และเป็นร้านเรือธงที่จะแยกแบรนด์ STARBUCKS เพื่อจำหน่ายกาแฟระดับไฮเอนด์โดยเฉพาะ การนำเสนอประสบการณ์ใหม่ นัยหนึ่ง สะท้อนรูปแบบบริหารจัดการภายใต้สินค้าแบบ Limited Platform สามารถทำกำไรดีขึ้น โดยราคาจำหน่ายของกาแฟอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท ถึง สองร้อยยี่สิบ บาท ซึ่งเป็นราคาที่สูงกว่าร้านในรูปแบบปกติประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้อีกด้วย แม้ราคาจะสูง แต่งานนี้ STARBUCKS เองมั่นใจว่าไม่ใช่ปัญหาสำหรับคอกาแฟกลุ่มนี้ ซึ่งให้ความสำคัญกับความพิเศษที่ไม่ซ้ำแบบใคร โดยลูกค้ากลุ่มนี้ยินดีจะจ่าย หากได้รับประสบการณ์ดื่มด่ำรสชาติกาแฟที่แตกต่าง ขณะที่โลโก้ร้านเองก็ได้รับการออกแบบใหม่ชนิดที่ไม่เหลือเค้าเดิมเช่นกัน โดยเป็นตัวอักษร อาร์ ที่มาพร้อมกับดาวเพื่อสะท้อนภาพลักษณ์ใหม่ของ STARBUCKS ให้ดูพรีเมียมยิ่งขึ้น ผลจากกระบวนการสร้างการรับรู้ผ่านประสบการณ์ดื่มด่ำกาแฟที่เหนือชั้นและแตกต่าง สุมนพินบอกว่า ได้รับการตอบรับจากลูกค้ากลับมาดีมาก โดยเห็นได้จากการขยายฐานของกลุ่มลูกค้า จากในช่วงแรกที่เน้นคอกาแฟดำที่ชื่นชอบความพิเศษเข้ามาลิ้มลองกาแฟหายากจากทั่วทุกมุมโลก แต่เมื่อเปิดให้บริการได้สักพัก กลับกลายเป็นว่าลูกค้าทั่วไปให้ความสนใจกับบาร์ที่เปิดมุมมองแบบ สามร้อยหกสิบ องศาจำนวนมาก เพราะอยากจะเข้ามาสัมผัสวิธีการชงกาแฟอย่างใกล้ชิด แต่มากไปกว่านั้นแล้ว ต้องยอมรับว่าแผนการขยับตัวในรอบนี้ ทำให้ STARBUCKS สามารถยกระดับภาพลักษณ์แบรนด์ สู่ความเป็นพรีเมียมและมีเอกลักษณ์เฉพาะขึ้นไปอีกระดับได้อย่างเด่นชัด ซึ่งทำให้สามารถดึงดูดคอกาแฟกลุ่มไฮเอนด์ให้มาหลงใหลในมนต์เสน่ห์ถ้วยกาแฟของ STARBUCKS ได้มากขึ้นด้วย พิสูจน์ได้จากตัวเลขรายได้ของเครื่องดื่ม Reserve และเมล็ดกาแฟหายากที่ STARBUCKS เปิดให้บริการในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนราว สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั้งหมด แม้ปัจจุบันจะยังเป็นตัวเลขที่ไม่สูงมากนัก แต่ย่อมสะท้อนให้เห็นถึงความสำเร็จก้าวแรกของโมเดลนี้ในตลาดเมืองไทยได้เป็นอย่างดี และหากแผนยกระดับแบรนด์ของ STARBUCKS ด้วยโมเดลร้านใหม่นี้ไปได้สวย เชื่อว่าจะสามารถสร้างเม็ดเงินและเสริมทัพธุรกิจร้านกาแฟของ STARBUCKS ให้มีความแข็งแกร่งยิ่งขึ้น จนยากที่คู่แข่งจะเข้ามาต่อกรได้ง่ายๆ ส่วนเป้าหมายการเปิด STARBUCKS Reserve Experience Store ในอนาคตนั้น จะเน้นเปิดในบางสาขาที่มีโลเคชั่นและกลุ่มลูกค้าที่ต้องการดื่มกาแฟในรูปแบบ Slow Bar เท่านั้น โดยปัจจุบันนอกจากร้าน STARBUCKS Reserve Experience Store สาขาต้นแบบที่ศูนย์การค้าเกษรพลาซ่าแล้ว STARBUCKS ยังเดินหน้าขยายร้านโมเดลใหม่นี้เพิ่มอีก สอง สาขาคือ Central Festival Eastville Think Space และสยามดิสคัฟเวอรี่ ขณะที่เป้าหมายการขยายสาขาของ STARBUCKS ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วางแผนเปิดสาขาให้ครบ สี่ร้อย สาขา จากปัจจุบันที่มีสาขา สองร้อยหกสิบแปด สาขา โมเดลร้านกาแฟของ STARBUCKS ในปัจจุบัน ร้านทั่วไป สองร้อยสามสิบเก้า สาขา กลุ่มเป้าหมายคือลูกค้าที่ชื่นชอบความรวดเร็ว ไดรฟ์ทรู สิบสี่ สาขา กลุ่มเป้าหมายคือลูกค้าที่เดินทางด้วยรถยนต์ STARBUCKS Reserve Experience Store สิบห้า สาขา กลุ่มเป้าหมายคือลูกค้าที่ชื่นชอบความพิเศษ